สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวไอเทมและความคุ้มค่าของกิจกรรม PUBG Mobile X HRK นะครับโคตรแรขนาดไหนและถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยจะเสียใจสุดๆพูดเลยนะครับคือถ้าใครพลาดกิจกรรมนี้หรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับตัวยงของพี่เอก HRK เนี่ยไม่ควรพลาดกิจกรรมนี้สุดๆเลยนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะมี ตัวส่งของขวัญ HRK นะครับซึ่งอันนี้ยิ่งใครเล่นเยอะก็จะมีตัวส่งของขวัญเยอะนะครับต่อมาก็จะเป็นสเปรย์ HRK นะครับก็คือเราได้มาเสร็จใช่ป่ะแล้วก็เอาไปตั้งไว้แล้วก็ไปพ่นตามกำแพงหรือว่าอะไรต่างๆก็ได้พ่นใส่ศพก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นกรอบรูปของพี่ HRK นะครับซึ่งอันนี้บอกเลยว่าส่วนตัวผมอะชอบมากๆแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นร่มชูชีพนะครับต้องบอกว่าสวยเลยนะครับคือถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับอะอย่างผมเป็นแฟนคลับพี่แกเนี่ยคือแบบผมชอบมากเลยนะก็คือผมเวลาเล่นผมก็จะใส่เล่นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้ากากพี่เอก HRK นะครับซึ่งโคตรเฟี้ยวอันนี้บอกเลยว่าเฟี้ยวมากแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยมันแค่3วันนะครับคือถ้าเกิดใครอยากได้ตัวเต็มเนี่ยก็ ต้องไปเปิดกล่องเอานะครับและอย่างสุดท้ายเนี่ยที่แบบว่าโคตรเด็ดเลยมันก็จะเป็นแพ็คเสียงของพี่เอก HRK นะครับซึ่งในเกมนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น3แพ็คนะครับมันก็จะเป็นแพ็ค A กับแพ็ค B และมันก็จะเป็นแพ็คเวอร์ชันอัปเกรดซึ่งอันเนี้ยมันต้องเปิดจากกล่องนะผมอะได้มาแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังทีละเสียงเลยซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเพราะว่า energy ของพี่เขาอะคือแบบว่าใส่เต็มไม่กักใครที่ดูแกอยู่แล้วจะรู้ว่าพี่เอกเป็นคนฮานะครับซึ่งใครที่ชอบปั่นๆอะไรเงี้ยคือแบบว่าอันเนี้ยคุ้มมากๆจริงๆครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ฟังทีละเสียงกันเลยนะครับ
Open fire Open fire ไปครับลุยครับ Help กระทืบ ยิงสะกดหน่อยครับ คนอย่างผม stealth ไม่เคยแตก คนคนคนใส่ผงและชงเลย ใครอยู่ก็อยู่ไก่ปู อยากแง้นนะหารถให้หน่อย แต่รวมพลรวมพล กลับก่อนเดี๋ยวหมูไม่สุก โอ้ airdrop มาแล้ว ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว Awesome ก้าวก่อตูด เบาๆเบาๆ เขาเก่งอยู่แต่ตูเซียนมาก หรอนี่ผมพูดอยู่กับใครเนี่ย จัดไปวัยรุ่น โอ้ยโดนยิง
โอเคครับ จบกันไปแล้วสำหรับเสียงของพี่เอก HRK นะครับ เรียกว่าใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่าคนที่ชื่นชอบและเล่นอยู่เป็นประจำเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาบอกวิธีที่จะทำการรับไอเทมนะครับ หรือว่าเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับให้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ ก็คือเข้ามาที่ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องทางขวาเนี่ยขวาเนี่ยขวาที่เป็นรูป5เนี่ยครับ กดเข้าไปทีนึงปุ๊บ แล้วเรากดเข้าไปตรงที่คำว่า hot นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาหากิจกรรมของพี่เอก Heartrocker นะครับ นี่ครับ ก็คือพอเรากดเข้ามาปุ๊บหน้านี้ปุ๊บเราก็กดเข้าร่วมเลยปุ๊บ มันก็จะเป็นกิจกรรมอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถดูประวัติเราได้ทางกดดูทางประวัตินะครับ แล้วก็ภารกิจประจำวันนะครับ ซึ่ง เมื่อเราทำครบอะครับ เนี่ยทำครบปุ๊บเราก็กดรับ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 แล้วเราก็กดมาแลกได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายอย่างให้แลกมาก นี่อย่างเช่นนี่ผมกดแลกผมก็จะได้มาแล้วนะครับ แลกได้ทั้งหมด 10 วันนะครับ ซึ่งมันจะรีเซ็ตทุกๆ 7 โมงเช้าของประเทศไทยนะครับ มันก็จะมีตัวส่งของขวัญ กรอบรูปของพี่เอกแล้วก็แพ็คเสียงนะครับ แต่อันเนี้ยจะไม่ใช่แพ็คเสียงเต็มนะ ซึ่งแพ็คเสียงเต็มเนี่ยก็จะไปเปิดกล่องเอาแพ็คเสียงเต็มได้นะครับ แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆครับจนถึง Day 10 นะครับ ก็จะเป็นหน้ากากของพี่เอก HRK นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ได้ถาวรนะครับ ถ้าอยากได้ถาวรเนี่ยก็ต้องไปเปิดกล่องเอานะครับ ต่อมามันก็จะมีกิจกรรมนกอ้วนชวนโดดฮะ อันนี้ก็คืออย่างที่เขาบอกครับว่ากิจกรรมเนี่ยระยะเวลาตั้งแต่เดือน 6 วันที่ 20 จนถึงเดือน 7 วันที่ 10 ซึ่งระยะเวลาเนี่ยก็คือ 30 วัน คือแค่เล่นตายเล่นตายมันก็ได้แล้วว่า 20 map มันได้ล่ม แต่ถ้าก่อนถึง 20 map เนี่ยมันก็จะได้พวกสเปรย์พวกแพ็คเสียงมาก่อน ก็คือมันเป็นกิจกรรมที่ง่ายมาก ใครที่เล่นบ่อยหรือว่า วันหนึ่งอ่ะเล่นแค่ 5 เกมหรือแค่ ไม่กี่เกมอ่ะมันก็ได้แล้วแค่เข้าไปตายเข้าไปตายเนี่ยมันก็ได้แล้วครับ ซึ่งบอกเลยว่ากิจกรรมเนี้ยทำง่ายแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็รีวิวให้ฟังกันไปแล้วนะครับ ถึงความคุ้มค่าของตัวไอเทมที่จะได้รับจากกิจกรรมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะครับ